สวัสดีครับผมนายธวัชธรรมแงะ กำนันตำบลแม่ปะ ประธานศูนย์สจชตำบลแม่ปะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาสรปัญญาวงศ์ค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ของศูนย์สจชตำบลแม่ปะค่ะ
ตำบลแม่ปะของเราเนี่ยส่วนมากนี่จะมีการปลูกข้าวเป็นส่วนใหญ่รองมาก็คือการปลูกข้าวโพดแล้งกู้ปีเนี่ยมันจะเจอปัญหาแทบจะทุกๆปีนะครับคือโรคใบไหม้ในข้าวฉะนั้นแล้ว เมื่อเราเจอโรคแล้วเราจะมีการประชุมกลุ่มกันนะครับ โดยที่เราได้ติดต่อกับ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอดเปิ้นมาให้คำแนะนำคือหัวเชื้อไดโตโนมา หรือว่าลาเขียวนะครับเปิ้นจะมาสอนเราทำลาเขียวเพื่อที่จะไปรักษาโรคใบไหม้ในข้าวนะครับ
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอของเราเนี่ยนะครับมีทีมงานนะครับมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็มาช่วยกันสนับสนุนนะครับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของตำบลแม่ปะเนี่ยโดยการเอาวิชาการเข้ามาแล้วก็สอนสาธิตวิธีการใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนกับกลุ่มเกษตรกรนะครับโดยการนำของนายกอบตเนี่ยครับและก็สมาชิกอบตและผู้บริหารอบตทุกท่านเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับสนับสนุนศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของเราโดยการช่วยกระจายข่าวให้กับผู้ปลูกพืชต่างๆเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับเราว่าศูนย์การศัตรูพืชชุมชนของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ศูนย์ของเรานะคะก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2564 โดยสมาชิกทั้งหมดนั้นมีทั้งสิ้น 33 คน สมาชิกทั้งหมดนี้เป็นสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของนาแปลงใหญ่ตำบลแม่ปะของเรา
กลุ่มก็มีการประชุมและมีกฎระเบียบในที่กลุ่มนะครับว่าเดือนหนึ่ง ตั้งเตี้ยเราก็มีการประชุมเดือนละ1ครั้ง หรือว่าถ้าเกิดโรคใบไหม้เนี่ยมันระบาดหรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคเกี่ยวกับข้าวเนี่ยเราอาจจะประชุมกันหลายๆครั้งนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอมาเป็นพี่เลี้ยงเรานะครับ
สำหรับเงินทุนที่เราได้นำมาใช้ในการบริหารจัดการของกลุ่มนะคะของสจชนะคะ ส่วนหนึ่งคือการที่เราได้จำหน่าย สารชีวพันธุ์หรือว่าราเขียวนะคะให้กับเกษตรกรของเราให้กับสมาชิกของเราที่เปิ้ลได้นำไปใช้นะคะ ซึ่งเงินทุนส่วนนั้นก็ยังบ่เพียงพอในการที่จะดำเนินการนะคะ กลุ่มของสจชจึงได้ยืมเงินกองทุนนะคะ ซึ่งเป็นของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลแม่ปะ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นเงินทุนของนาแปลงใหญ่ตำบลแม่ปะ ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นเงินที่ได้รับ จากงบประมาณสนับสนุนโดยเฉพาะของกรอมนของจังหวัดตากนะคะที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกลุ่มของเฮานะคะ สำหรับกิจกรรมสจช.ของตำบลแม่ปะของเฮานะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการผลิตสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ตัวที่2ก็คือเป็นในเรื่องของบิวเรียนะคะจะมีการวางแผนการผลิตในแต่ละครั้งนะคะโดยวิธีการที่เราจะต้อง รับออเดอร์จากสมาชิกของเราหรือว่าเกษตรกรของเราผู้ใช้นะคะ ว่าเราจะต้องผลิตเท่าไหร่ในแต่ละครั้งถึงจะเพียงพอในรูปแบบของการผลิตเราจะเน้นไปที่การใช้ในแปลงใหญ่ข้าวนะคะของตำบลแม่ปะของเราเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตัวที่2ก็คือในเรื่องของข้าวโพดหรือว่าเป็นข้าวโพดหลังนาสำหรับข้าวโพดหลังนานั้นก็คือจะใช้เป็นตัวของบิวเรียนะคะกำจัดหนอนกระทู้ตัวนี้นะคะตัวที่3ที่อยู่ในนอกกลุ่มก็คือจะเป็นพืชไร่มันสำปะหลังนะคะหรือแม้แต่กลุ่มของพวกทุเรียนพวกพริกนะคะซึ่งสมาชิกต่างตำบลของเรานะคะได้มา มีวิธีการสั่งจองหรือว่าออเดอร์เข้ามาก่อนที่เราจะทำให้นะคะวิธีการรับออเดอร์นั้นนะคะ1ท่านสามารถโทรศัพท์มาทางเบอร์โทรศัพท์ 0932470461 ได้นะคะตัวที่2ก็คือในรูปของออนไลน์ก็คือมีทั้ง Facebook นะคะแล้วก็มีทั้ง LINE ของกลุ่มในการผลิตแต่ละครั้งนะคะทางกลุ่มจะเน้นย้ำในเรื่องของคุณภาพก่อนที่จะนำสู่ลูกค้าของเรานะคะการผลิตของไตรโคเดอร์มานั้นนะคะโดยมีเชื้อราที่กระจายทั่วเต็มถุงนะคะแล้วก็เป็นเชื้อราที่มีลักษณะเป็นสีเขียวแล้วเราจะนัดลูกค้าเพื่อมารับภายในวันที่6นะคะหลังจากนั้นเมื่อวันที่7ปุ๊บ สมาชิก เอาไปเก็บไว้ได้1วันนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้กับแปลงพืชผักของสมาชิกได้เลยนะคะ ประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของการที่กลุ่มของเราพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงและก็เป็นวิทยากรในการเผยแพร่ความรู้เรื่องการผลิตไตรโคเดอร์มาดังที่ท่านเห็นนะคะนี่คือขั้นตอนของการผลิตนะคะโดยออกมาในรูปของการนำขวดหัวเชื้อตัวนี้นะคะเป็นขวดหัวเชื้อ และนำมาขยายเป็น เชื้อสดนะคะในรูปแบบที่ท่านเห็นดังต่อไปนี้นะคะ
แนวทางการพัฒนาปี 2566 นะครับ 1. เขาจะมีการผลิตแล้วให้กับกลุ่มสมาชิกใช้และก็เอาผลิตเพื่อจำหน่ายนะครับ ข้อ 2 เขาจะมีการผลิตแล้วจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ ข้อที่ 3 เขาจะมีการขยายศูนย์ต่อไปนะครับ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหรือสจช.เป็นอีกภารกิจหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ในกลุ่มอารักขาพืชที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันจัดการศัตรูพืชโดยใช้ชีวภาพหรือสารชีวพันธุ์ในการดำเนินจัดการศัตรูพืชนะคะแล้วก็ใช้ระบบแบบผสมผสานโดยมีวัตถุประสงค์ให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีในพืชให้มากที่สุดแล้วก็ใช้ควบคู่กับสารชีวพันธุ์นะคะส่งเสริมให้เกษตรกรมุ่งเน้นในเรื่องการผลิตพืชปลอดภัยหรือ GAP หรือพืชอินทรีย์นะคะหรือเกษตรอินทรีย์ในการสนับสนุนสจช.ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็มุ่งหวังจะยกระดับสจช.เหล่านี้นะคะให้เป็นที่พึ่งในเรื่องการจำหน่ายเชื้อสดเชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อบิวเรียให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชนนำไปใช้นะคะเพื่อให้ ศูนย์มีรายได้เพื่อที่จะนำรายได้เหล่านี้มาพัฒนาศูนย์และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในชุมชนต่อไปค่ะ